นี่แก่หมดแล้วนะครับ เก็บได้เลยนะครับ เก็บได้ สั่งได้นะครับ สั่งได้ แก่หมดเลยครับ นี่คือพันธุ์พื้นเมืองครับ โล 30 บาท แก่หมดแล้วนะครับ ส่วนพันธุ์นี้เป็นพันธุ์พิงเคอร์ตันครับ ยังไม่แก่นะครับ พิงเคอร์ตันนี่ต้องรอช่วงเดือนพฤศจิกาธันวา พฤศจิกาธันวามกราครับ มันสุกช้านะครับ เพราะอากาศมันเย็นครับ นี่พันธุ์พิงเคอร์ตันนะครับ อันนี้อินทรีย์ของแท้ครับ แมงบ้งครับ รอยแมงบ้ง ไม่ได้พ่นยา ไม่ได้พ่นอะไรเลยครับ เป็นพันธุ์อินทรีย์ของแท้ครับ อันนี้พันธุ์พิงเคอร์ตัน เดี๋ยวให้ดูพันธุ์แฮท แฮทก็จะสุกประมาณใกล้เคียงกันครับ ส่วนขุนแตะนี่ก็จะสุกประมาณช่วงเดือนธันวา มกราครับ ธันวามกรานะครับ นี่แฮทครับ ต้นนี้ไม่ดกครับ ต้นนี้ไม่ดก มันจะดกต้นนี้ครับ <coughs> ต้นนี้ครับ ดกมากเลย เยอะมาก ประมาณเดือนธันวา เก็บได้ครับ สั่งได้นะครับ โลละ 70-80 บาท รวมนะครับ ไม่ได้คัด รวมครับ